สวัสดีครับ พบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้ก็จะเป็น Clear Stage Mission ของภาค 7 กันต่อนะครับผมนะจากคราวที่แล้วเนี่ยครับก็ Clear Stage Mission มาถึง Mission 4 กันแล้วนะครับผมนะก็ มีตัวละครที่เข้าเกตมาเพิ่มเติมนะครับผมก็คือลูคาริสเตอร์นะฮะก็ มีวิธีปลดล็อกตัวละครนะครับผมทำเอาไว้แยกไว้แล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูกันได้นะครับผมนะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันใน Stage Mission ของภาค7กันต่อนะครับผมนะก็ก่อนที่เราจะขึ้นก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย mission ของ Stage Mission 4 ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะ <coughs> ก็คืออันแรกคือทำการอัญเชิญ monster แบบสังเวย 8 ครั้งนะครับผมนะอันที่ 2 คือลด life point คู่ต่อสู้ให้เป็น0ด้วยการโจมตีของ monster ที่ชื่อ Seven Rod Magician นะครับผมนะอันที่ 3 ก็คือชนะ 6 ครั้งนะครับผมนะก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ นะวิธีการเล่นอะไรก็อธิบายไปในคลิปวิดีโอคราวที่แล้วแล้วนะครับก็คงน่าจะไม่ยากเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะครับใน Stage Mission 5 กันนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ Stage Mission 5 นะครับผมอันแรกคือ ชนะแบบ Quick Victory นะครับผมโดยใช้ตัวละครลุคคาริสเตอร์นะครับผมนะอันที่ 2 คือทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อดราก้อนดาเกียส2ครั้งโดยใช้ตัวละครลุคคาริสเตอร์นะครับผมนะอันที่ 3 คือทำการอัญเชิญ monster 30 ครั้งนะครับผมอันที่ 4 คือทำ damage จากการต่อสู้ battle นะครับผม 25,000 แต้มนะครับผมนะ mission นี้จะเป็น mission หลักที่ เราต้องมีตัวละครลุคคาริสเตอร์ก่อนนะครับผมซึ่งเราไปปลดล็อกมาแล้วนะครับ นะซึ่งเราเพิ่งปลดล็อกไป นะครับผมนะเป็น mission ที่ต้องใช้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับก็มีอัญเชิญ monster ที่ชื่อดาเกตเนาะแล้วก็ ชนะแบบ Quick Victory นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า Quick Victory ในโลกของภาคเซเว่นนี่ต้องจบแบบ4 turn เหมือน Duel Links หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจจริงๆก็เดี๋ยว จะ ต้องลอง test ดูเองก่อนนะครับ นะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ skill Rush on Darkiest ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้เสกดาเกียสเข้าไปใน deck ได้นะฮะ โอเค นะครับ ส่วนตัวไม่แน่ใจว่าชนะ Quick Victory นี่มันต้องชนะแบบ4 turn หรือเปล่าเลยพรุ่งนี้นะเดี๋ยวต้องดูกัน เพราะว่ากฎของRush Duel เนี่ยมันอาจจะมีต่าง กับSpeed Duel ดูบ้างนะครับ โอเค เราก็จะมีเสกดาเกียตมานะครับ แต่ว่า life point 6,000 เนี่ยมันนั้นในการที่เราจะแบบ Quick Victory แบบใน Speed Duel ก็จะลำบากหน่อยดึงนะครับนะอันนี้คือในเรื่องของ moment ที่ผมแบบคิดเอาไว้อยู่นะโอ้การออกมาแบบนี้ จ้า จ้าเลยทีเดียวคุณเธอ โอ้ยตายแล้วนะครับก็ตอนต้องตีไปก่อนนะครับ <coughs> โอ้นี่ขนาดกระหน่ำตี4 turn นะยัง life ยังเหลืออยู่900เลย ก็ถือว่ายากอยู่นะในความคิดผม ก็ต้องดูครับว่า Quick Victory ในของ Rush เนี่ยเขาจะจบภายใน4 turn หรือว่า6 turn ไหมนะครับโอเคต้องอะไรเยอะแยะโอเค มันต้องชนะภายใน4 turn ซึ่งผมว่ายาก <laughs> โอ้ย Victory เนี่ยมันยากก็ต้อง เดี๋ยวต้องปรับ deck ใหม่หน่อยนึงแล้วแหละ ถ้าทรงมาแบบนี้นะ ถ้าทรงมาแบบนี้นะ ลำบากเลย ก็ต้องภาวนาแบบว่าให้จบภายใน4 turn ให้ได้อะ ซึ่ง ไงดีวะเนี่ยอันนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวก็ต้องภาวนาไปนะครับ ชนะภายใน4 turn Quick Victory ในโลกนี้นี่ยากจริง โอ้และการก็ไม่ได้เปิดเยอะด้วย โอ้ตายละไปก่อนว่า ก็ต้องภาวนาให้ลาเกียสอยู่มือแรกเราอะครับ <laughs> พอพูดมาแม่งมาเว้ย เพราะว่าลาเกียสเนี่ยมันมีเอฟเฟกที่สามารถตีได้2ครั้งต่อ Battle Phase ซึ่งมันสามารถทำให้ลด life point ของคู่ต่อสู้ได้ดีมากนะครับนะอันนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจว่า requirement มันใช้อะไรนะ Send card top to deck โอเค card top on deck ไม่เป็นไร ได้อยู่สบายๆนะครับ ก็และตัวมันเนี่ยก็พลังโจมตีถึง 2,500 ด้วยก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะโอเคหวนมันไปหวนมันไป หืมเฮ้ยโอเค ก็แจมอยู่โอเคทำได้ โอ้ ก็ต้องพึ่งมือของตัวลุกนะครับว่าถ้าบนมือเนี่ยมีดาเกตในมือแรกเราเนี่ย มันก็จะช่วยให้เคลียร์ Quick Victory ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ Rush Duel กับ Speed Duel ใช้กฎเดียวกัน ดังนั้นคือ Quick Victory คุณต้องจบภายใน 4 turn เท่านั้น <laughs> ซึ่งยากอยู่นะฮะ ซึ่งยากอยู่ถือว่ายอมรับว่ายากจริงๆ นี่ถือว่าถ้าไม่ได้ดาเกตในมือแรกเนี่ย ก็ลำบากหน่อย ก็ถ้าแนะนำจริงๆผมว่าพยายามเล่นให้ดาเกตขึ้นมือแรกให้ได้แค่นั้น แล้วก็เราต้องเริ่มหลังเท่านั้นด้วยนะครับ ถ้าเริ่มก่อนนี่คือเราไม่มีโอกาสที่ชนะ Quick Victory ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่ายากนะ ในส่วนตัวมุมมองผมถือว่ายากนะ แต่ถ้าใครเปิด Rush Duel มา เพื่อมาเล่นโดยเฉพาะแล้วได้ลาเกตมาก็ยัดไปเถอะครับ นะแต่ยัดจริงๆก็ได้สูงสุดไม่เกิน3ใบครับเพราะว่า มันโดน limit มาจากทางโคนามิอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปแปลกใจมัน นะฮะนี่ก็เราก็ตบสบายละ ทีนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็ไปไล่เก็บ win <coughs> นะครับ อันนี้ของผมมันจะเหลือดาเกียสที่เราต้องลงมาอีกรอบหนึ่งถ้าจำไม่ผิด นะ แต่ถ้าใครไม่มี <coughs> ไม่ได้เปิดมาก็ จะแนะนำว่าใช้ skill ของตัวลุกก็ได้นะครับ ก็จะเสกดาเกตเข้าไปใน deck อยู่ เพียงแต่ว่า <coughs> มันจะเสกแค่ใบเดียวกับตัวมอนเอซิกอันหนึ่งแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าใครเปิดหามาอยู่แล้วก็เปิดได้ใบ2ใบก็มาใส่ deck แล้วก็ทำ deck มาได้เลยก็ได้นะฮะ นั่นอยู่ โอเค ส่วนทำ damage จากการต่อสู้ battle ประมาณ 30,000 กว่าผมว่าได้อยู่แล้วแหละเพราะว่า Rush Duel นี่มัน life point เยอะด้วย 6,000 ต่อหนึ่งแมตช์นะครับ ก็ตีประมาณสัก5แมตช์ก็ได้ 30,000 แล้วอะถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ โอเค <coughs> นะของผมก็จะเหลือแค่อัญเชิญดาเกสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำชันอัญเชิญมอน 30 ครั้งนะครับผมนะก็ของผมก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ Stage Mission 5 นะครับผมนะก็ไปทำกันต่อเอานะครับผมนะในนี้ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็ไปทำไปลุยกันต่อได้เลยนะครับผมนะก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยววิดีโอ เคลียร์สเตทมิชชั่น ก็จะขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าของ เคลียร์สเตทมิชชั่น ภาค 7 กันต่อนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้ขอจบเท่านี้ก่อนพอตัวไปก่อนนะครับ